Hello e v e r y o n e My name is c h a n y a p a t Utthakan and study in Pathom 5slashaeg@anubarae.co Unit 2บออทท,ที่2 Who that name คือใคร What can you see คุณเห็นอะไร Look at the picture and answer the question ดูที่รูปภาพและตอบคำถาม There are people in the picture ประชาชนในรูปภาพอยู่ที่ไหน What time is it? เวลาเท่าไหร่ How many people are looking at the timetable ประชาชนจำนวนเท่าไหร่กำลังดูตารางเวลา A woman is listening a new paper ผู้หญิงกำลังอ่านหนึ่งสือพิมพ์ But is she from ถึงมาจากที่ไหน ยี e ดอบัสอินเดียพีกเจอมีรถบัสอยู่ในรูปภาพใช่ไหมเจ็เป็นชาญี่ปุ่นคนนี้เรียนชาวแคนาดาซนชาวฝรั่งเศสอเมริกันชาวอเมริกาชาญิชาจีนออสเตรเลียชาวออสเตรเลียพันธุ์จีกประเทศในชนบทสีเชื้อชาติสจิกวิชาเเซนิทยาศาสตร์อิ่งหนีภาษาอังกฤษไทยภาษาไทยแมทคณิตศาสตร์อาร์ศิลปะ มิสิกดนตรีเฮดสิบประวัติศาสตร์จีกราฟิกภูมิศาสตร์เจนนิเฟอร์อี o ฟอร์มเดอร์ยูไนต์แต o สเต e อออเมริกาเจนิเฟอร์มาจากประเทศสหรัฐอเมริกาชี่มือขันขาเธอเป็นชาวอเมริกาซันดาอีทฟอร์มแคนาดาซันดามาจากประเทศแคนาดาชี่คณิตหยนเธอเป็นชาวแคนาดาไอโกอีทฟอร์มจีเป็นไอโมาจากประเทศญี่ปุ่นชื่เจิเเธอเป็นชาวญี่ปุ่น อังกฤษฟอมฟันอัเกมาจากประเทศฝรั่งเศสที่เฟนเขาเป็นชาวฝรั่งเศสไมอีสฟอมออสเตรเลียไมมาจากประเทศออสเตรเลียที่ออสเตรเลียเขาเป็นชาวออสเตรเลียเชงลีฟอรมช่ายนะเชงมาจากประเทศจีนที่ช่ายหน็ดเขาเป็นชาวจีนวัดอีนีเนชั่นอลสติเขาพู้ไทยไม่สัชาอะไรที่ยมูร์แคนเขาเป็นชาวอเมริกา วัดอีเธอในช i o น a l ิ t ิเธอผู้หญิงไม่ใช่ชาติอะไรจีเจเปนิทเธอเป็นชาวญี่ปุ่น h ี s อ like so anyway, ีดอะเจเปนิ f แฟกนี่คือธงชาติชาวญี่ปุ่นอ t ดอ w ดไว้มันเป็นสีขาวอ t ดแฮก o t a อะเลสซ c เคิลอินเดอร์เซนเธอมันมีวงกลมสีแดงอยู่ตรงกลางเดอร์คันนี้เลียนแฟกอีดเลดแอนไวธงชาติชาวแคนาดาสีแดงและสีขาวเดออีดอะเลดเมเบิลลีฟอินเดอร์เซนเธอมีใบเมเบิลสีแดงอยู่ตรงกลางหนึ่งใบ นิดอีตอะอเมริกันแฟลตนี่คือทุงชาติทาวอเมริกาอินแฮตกอดเธอชีนเลดแอนไวสตามันมีแถบสีแดงและสีขาวจำนวนสิบสามแถบอินแฮตกอดฟิฟตี้สตาอินอับบูสแควร์มันมีดาวห้าสิบดวงในตารางสีน้ำเงินอีกด้วยเด็กชายนิดแฟลตอีตเลดทุงชาติชาวจีนสีแดงอินแฮตกอดอัดบิสตา and f o สม smaller star ์อ it มันมีดาวดวงใหญ่หนึ่งดวงและดาวดวงเล็กสี่ดวงบนธงชาติเนมชื่อวชิลุกไลท์เธอมีลักษณะแบบได Favorite Subject วิชาที่ชอบวิชาที่ปวดปาน Favorite Food อาหารที่ชอบอาหารที่ปวดปาน Favorite Sport กีฬาที่ชอบกีฬาที่ปวดปานไพ l o t นักบิน t a x i Driver คนขับแท็กซี่ขับ assistant ผู้ช่วยอะไรของดีพอเจอผูส้สขับฟุตบอลเพย์ยืนักฟุตบอล ตำรวจตำรวจข้อไปถ่อลรงพยาบาลแอร์พอสนามบินช็อป้านค้าทีวีสเตชันสถานีโทรทัศน์ทพลีสเตชันสถานีตำรวจตะคูโรงเรียนไทยสร่รถเช็กซี่มาตาฮีดูเขาทำอาชีพอะไรฮีดัไฮลอดเขาเป็นนักบินวาตตาฮีดูเธอทำอาชีพอะไรชีดาลีพอถือเธอเป็นผู้สื่อข่าวมีไออาร์ยูแซมเพชัน ฉันต้องการถามคุณสักคำมได้ไหมเจ็ดอาวขอดได้เลยแน่นอนเวดาเดอร์มาเดอร์เวิร์กแม่ของคุณทำงานอยู่ที่ไหนชีเวิร์กแอดอะทีวีสเตชันเธอทำงานที่สถานีโทรทัศน์ชีวตาชีดู she เธอทำอาชีพอะไรชีอีเาลี่พอตเตอร์เธอเป็นผู้สื่อข่าวแดดนั่นคือใครแด๊ดไหมนั่นคือไหมวตาชีดูเขาทำอาชีพอะไรชีอดาฟุตบอลเพลเยอร์เขาเป็นนักฟุตบอลวัต ฮีเนชั่นอลดิสกเขามีชาติอะไรฮีออสเตรเลียเขาเป็นชาวออสเตรเลียและอีชีฟอมเธอมาจากที่ไหนชีฟอมออสเตรเลียเธอมาจากประเทศออสเตรเลียวัดาชีดูเธอทำอาชีพอะไรชีอิรันด็อกเธอเธอเป็นคุณหมอวัดาสมาเดียมาตดูแม่ของมาเดียทำอาชีพอะไรชีดะช็อปแอสิสแทนเธอเป็นผู้ช่วยหลังขายของวัดาสมาเดียฟาตดูพ่อของมาเดียทำอาชีพอะไร He ดะโพลีออฟ officer. เขาเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ I interview and talk to people ฉันสัมภาษณ์และพูดกับผู้คน I sometimes write in story ฉันบางครั้งฉันเขียนข่าวต่างๆ I work at a TV station ฉันทำงานที่สถานีโทรทัศน์ What am I ฉันเป็นอะไร You are a reporter คุคือผู้สื่ข่าวแดดไลท์ถูกต้องแล้ว Thank you bye bye